นี่ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Free Fire กับช่องKORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ผมก็จะพาน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆนะครับ มาตั้งชื่อเหมือนแคนเอสนะครับผม แคนนี้ถือว่าดังอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับผมสำหรับแคนเอสเนาะ ใครนะครับที่จะอยากสร้างชื่อเหมือนแคนเอสนะครับผม อ่ะที่ผมดูให้เลยนะให้ดูเลยนะ นี่ครับที่ผมให้ดูนะครับ อันดับสองของประเทศไทยนะครับผม เอสตาเติลเนาะ วันนี้ผมก็จะพาไปตั้งชื่อคล้ายๆเขาเนาะถ้าใครอยากตั้งชื่อเหมือนเขาก็ได้นะผมหรือจะตั้งชื่อเหมือนตัวเองนะครับผมก็ได้เลยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะพาไปถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปดูเลยครับว่าการสร้างชื่อเหมือนแคนเอสเนี่ยยากหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าง่ายมากเลยนะครับ ไม่ยากกันเลยอ่าถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับต้องไปโหลดอักษรเว้นวรรคกันก่อนเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปโหลดอักษรเว้นวรรคนะครับ ถ้าใครนะครับไม่อยากพิมพ์หาใน Google เหมือนผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ อักษรเว้นวรรคไว้ให้ใต้คลิปผมนะครับผม อ่า นี่ผมก็จะพาไปค้นหาใน Google นะครับ ถ้าใครไม่อยากค้นหาใน Google ก็ ไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เนาะ ถ้าใครอยากหาใน Google ก็เข้าที่ Google ครับ แล้วให้เราพิมพ์ว่า U U บวกนะครับตัวนี้ครับตัวแรกเลย U บวกสามหนึ่งหก สี่นะครับ เรากดเข้าตัวนี้นะครับ อ่า นะครับเข้าตัวนี้เลยนะครับผมตามชื่อนี้เลย แล้วเรากดเข้าตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมวงไว้นี่เนาะ กดเข้าไปเลยครับ อ่า ถ้าเรากดมาแล้วนะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้านี้เนาะทุกเห็นทุกคนเห็นวงสี่เหลี่ยมเหลี่ยม เล็กๆอยู่ข้างในไหมให้ทุกคนกดแช่ไปที่วงหนึ่งทีครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับผม อ่า เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวเว้นวรรคนะครับ ที่เราจะไปสร้างชื่อเหมือนแคนเอสเนาะ อ่า ถ้าทุกคนกดบันทึกแล้วก็ออกไปเลยครับ ถ้าทุกคนกดออกมาแล้วนะครับ อ่า ถ้าใครยังไม่มีสัญลักษณ์พิเศษตัวนี้นะครับผม ที่ผมวงไว้ให้นะครับ ให้ไปดาวน์โหลดได้นะครับที่ Play Store นะผม อ่า สัญลักษณ์พิเศษตัวนี้นะครับ อ่า ถ้าทุกคนโหลดมาแล้วกดเข้าไปเลยครับ อ่า นี่ก็เป็นหน้าแรกของแอปนะครับผมให้ทุกคนกดสร้างสัญลักษณ์เลยครับเป็นรูปดินสอนะครับผม ก็ไปเลยแล้วก็จะมาสู่หน้านี้เนาะ อ่า เราก็จะไปสร้างชื่อเหมือน top สองของเซิร์ฟไทยแล้วกันครับแคน S นะครับตาเติ้ลนะครับผม S ตาเติ้ลนะครับผมอ่า อย่างแรกเลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับกด ตรงที่ลูกศรตรงนี้ครับที่ตรงที่ข้ามคำว่าร้อนขึ้นมาเลยนะครับผม อ่า ให้ทุกคนนะครับไปเลือกที่คำว่าตัวอักษรนะครับผมนะครับที่ผมวงไว้ให้เนาะ กดตัวอักษรเลยแล้วเราเลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมาครับ เราจะไปหาตัว S นะครับผม อ่า ตัว S ตัว S ต้องเฉพาะในตัวอักษรพิเศษตัวนี้นะครับถึงจะเหมือนของเขาเนาะ ถ้าเอาในแป้นพิมพ์เรามันจะไม่เหมือนนะครับ อ่านี่ครับเราจะมาตัว S ตัวนี้ครับผม ที่ผมวงไว้นะครับผมนี่ครับ อ่าให้เราเลือกมาเลยนี่ครับผมอ่าถ้าเราได้ตัว S มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะกดไปที่แป้นข้างบนนะครับผมแล้วก็กดแชร์ไว้หนึ่งทีครับเราจะวางจุดเว้นวรรคที่เราไปดาวน์โหลดมานะครับผมอ่า เว้นวางเว้นวรรคสองทีนะครับผม อ่า กดวางเว้นวรรคสองทีนะครับอ่ามันจะห่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อ่าเราก็จะไปใส่ตัวอักษรนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปใส่ตัวอักษรไทยนะครับผมจะตั้งชื่อเหมือนเขาเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่ชื่อสมมุตินะครับทุกคนถ้าทุกคนจะตั้งแบบไหนก็ได้นะครับผมอันนี้แค่ผมตั้งชื่อเหมือนคนโหดๆนะครับ ติดอันดับสองของเซิร์ฟไทยนะผมอ่า S ตาเติ้ลเนาะเราก็จะไปใส่ภาษาไทยครับ ตาเติ้ล อ่า นะครับชื่อเขาก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ ใครนะครับที่จะ สร้างชื่อตัวเองนะไม่ต้องเอาเหมือนเขาก็ได้นะมันจะเป็นการลอกเลียนแบบเขานะครับผมอ่าให้เรามีชื่อของตัวเองเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองดีกว่านะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะพามาตั้งชื่อเหมือนแคนเขาเฉยๆนะครับผมถ้าใครอยากตั้งเหมือนเขาก็ได้นะครับผมอ่าถ้าทุกคนว่าแค่นี้โอเคแล้วนะครับผมให้ทุกคนกดที่จุดสามจุดเลยครับ แล้วก็กดคำว่าสำเนาครับผม อ่าถ้าเราบันทึกเสร็จแล้วแล้วให้เราไปที่หน้าเกมเลยครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่เราเข้ามาสู่หน้าเกมแล้วนะครับผมอ่า เราจะไปตั้งชื่อกันนะครับที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้เนาะจากแอปอักษรวิเศษนะครับผมอ่าให้ทุกคนเข้าแต่งตัวเลยครับ เอาที่อื่นๆครับผม ผัดเปลี่ยนชื่อนะครับใช้ครับผม อ่าเรากดเปลี่ยนชื่อกันเนาะ นี่ กดวางนะครับกดแชร์ที่แป้นพิมพ์แล้วก็กดวางเลยครับผมนี่ครับเป็นชื่อที่เราไปตั้งมาเมื่อกี้เนาะกดตกลงครับผม นี่ครับผม นี่ครับก็ จะเหมือน ชื่อของ top สองของประเทศไทยเนาะสำหรับ แคลน S นะครับผมอ่า ถ้าทุกคนนะครับอยากมีชื่อของตัวเองนะครับไม่เอาเหมือนเขาก็ได้นะครับก็ ตั้งชื่อตัวเองดีกว่านะครับผมอ่าวันนี้ผมก็มาแนะนำทำชื่อเหมือนแคลน S เฉยๆนะครับผมอ่าสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ช่องผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าใครว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผมก็กดตกลงไปเลยนะครับ วันนี้ช่องผมก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ